มาอยู่กับบุญรอด แม่บุญรอดนอน ยายมาอยู่กับบุญรอดสองคน จะจริง จะจริง จะจริงเตะ จะจริง จะจริง จะจริงเตะ เอ้า ไปโรงเรียนบ่แม่นเตี้ย ยังไม่เลิกมา ชีวิตครอบครัวยายก็ลำบากค่ะ อยู่กันภาษา ตามภาษา ถ้าขาดยายแล้วเหมือนขาดทุกอย่าง ไม่มีใครหาเงินได้ แม้แต่บาทเดียว แม่เขาก็โรคความดัน โรคเบาหวาน มีทุกโรค สารพัดโรค นอนยังไม่ตื่นตั้งแต่เช้า ปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียวตามภาษา คานตกบ้านตกเมืองก็ไม่รู้ ก็เลยมาขังอยู่ในกรงค่ะ อู้ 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 ตบมือ ตบมือ แฮงๆ อุ้ย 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 เอา ลมบ่ได้พัดเอาหนาวไปหนีจากไส ง่วงนอนว่ะยาย กินกาแฟก็เหมือนกาแฟบ่แห้งไหม กรอบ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  แซ่บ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  แซ่บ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  บักโลดเอ้ย บักโลดเอ้ย บักโลดปอดป่องไถนาวันพระ ฝนตกสะ บักโลดปอดป่อง ปอดป่อง บ่หรอก ปอดป่อง บอดโบดปอดป่องไถ ฝนตกสะ น้ำมกโนดปอดป่อง นั่งนะ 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 เอ๊ะ ตบมือ ตบมือ ตบมือสั่น ตบมือแม่ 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 แมว แมว เอ๊ะ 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 เจ้า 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 หมาดำมาแล้วนู่น เห็นไหมหมาดำ โตนซาดเนาะ คิดไปคิดมาก็เลยโตน อีหลีนะ ยายหาเงินได้เลี้ยงไหวบ่ ว่าหยังบัดนี้ บ่รู้เรื่องนำแม่ ฮะ ตบมือก่อนค่ะ ตบมือ ตบมือนี่ โอ้ย เอาพู พู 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 เอาพู นี่ เอานี่ นี่ นี่ พู เอาแพะ ของจุ่มกุ้มอยู่ เอาตบมือกัน ลอด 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 นี่ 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 ตบมือ ตบมือ เออ น่ารักจังเลย จงจุ๊บ จงจุ๊บ จุ๊บเด้ จุ๊บเด้ จงจุ๊บเร็ว มามัมยัง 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 กินมามัมยัง อุ้ย นอนยายก็ได้ โอเค ประมาณนี้ค่ะ มาอยู่กับบุญรอดนะคะ บุญรอดก็เล่น กินนม กินนู่น กินนี่ ตามภาษาเด็กเนาะ เพื่อนก็ไม่มีบุญรอดเลย ประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณ FC ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายนะคะ ฝากด้วยค่ะ ช่องป้าจำลองสหายหลายคนค่ะ ทำเงินเลี้ยงหลานค่ะ บ่ได้เลี้ยงเบิดคู่คนนะยายนะ เหนื่อย เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งจิตใจ นานทีจึงจะได้ปาร์ตี้ ใช่ปาร์ตี้ทุกวันหรอกนะ อ่ะ ตบ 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 บายบาย บายบายก่อน บายบาย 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 เร็ว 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 บายบาย เร็ว อ่ะ บายบาย นู่น นี่ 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 บายบายดิ ห้ำ นี่ นี่ บายบาย บ่ทักบาย บ่ถูกสเปคก็บ่บายเด้ เด้เนี่ย ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จ้า จ้าก่อนเร็ว จ้า จ้า